โอ้โหบัดขวามาแล้วครับจับเป้าได้ก่อนครับ
เอาเอาก็มีประธานดิ่งครับให้การสนับสนุน ใส่เต็มที่กีฬาล้วนๆครับ ไล่เกมการพนันหนาวครับแพ้ได้ชนะได้
แม่สายหนักสายแรงเหมือนเดิมครับดาวพระศุกร์
ดาวศุกร์แรงนะครับ
ครับ อาเมียเฟซี่
โอ้โหไปฝังแข้งเลยนะครับ
แม่เดินอัดด้วยกำปั้นแล้วครับอาเมียเฟซี่ต่อยแม่หลุดครับสอ้งหมัด
โอ ย โอ้
โอ้โห
ยดูหวดครับ
ยอมให้อาเมียเฟซี่เข้ามา เข้าถึงหรือเปล่าครับอาเมียเฟซี่ ออกอาวุธขู่เลยครับดาวพระศุกร์
ฝ่ายรับต้องยกบังให้ได้หาครับว่ากันต่อครับ โอ้โหเชียร์กันสนุกครับแม่ต้องระวังครับมาจะมีอะไรไหม เหมือนล่างครับมุมน้ำเงิน
มาเน้นๆครับแข้งขวาครับดาวพระศุกร์ไม่ยอมให้เข้าถึงตัวแล้วครับ
ตบซ้ายวางขวาตบขวาวางซ้ายครับแม่ครับกีฬามวยไทย กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติดูภาพช้าครับคุณมารุตครับซ้ายหน้าแม่เฉียบจริงๆครับ
นี่ครับโอ้โหหมัดกระแทกซ้ายครับคลำจมูกป้อยไปป้อยเลยครับลูกนี้ตามด้วยแข้งซ้ายอัดเข้าไปเต็มรักเลยครับ โอ้ขยับยังไงก็โดนครับอาเมียเฟซี่ปลายเท้าไปโดนกระจับ หวดเข้าไปโอ้โห พับ
ดิ่งครับให้การสนับสนุน ใส่เต็มที่กีฬาล้วนๆครับ ไล่เกมการพนันหนาวครับแพ้ได้ชนะได้
แม่สายหนักสายแรงเหมือนเดิมครับดาวพระศุกร์
ดาวศุกร์แรงนะครับ
ครับ อาเมียเฟซี่
โอ้โหไปฝังแข้งเลยนะครับ
แม่เดินอัดด้วยกำปั้นแล้วครับอาเมียเฟซี่ต่อยแม่หลุดครับสอ้งหมัด
โอ ย โอ้
โอ้โห
ยดูหวดครับ
ยอมให้อาเมียเฟซี่เข้ามา เข้าถึงหรือเปล่าครับอาเมียเฟซี่ ออกอาวุธขู่เลยครับดาวพระศุกร์
ฝ่ายรับต้องยกบังให้ได้หาครับว่ากันต่อครับ โอ้โหเชียร์กันสนุกครับแม่ต้องระวังครับมาจะมีอะไรไหม เหมือนล่างครับมุมน้ำเงิน
มาเน้นๆครับแข้งขวาครับดาวพระศุกร์ไม่ยอมให้เข้าถึงตัวแล้วครับ
ตบซ้ายวางขวาตบขวาวางซ้ายครับแม่ครับกีฬามวยไทย กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติดูภาพช้าครับคุณมารุตครับซ้ายหน้าแม่เฉียบจริงๆครับ
นี่ครับโอ้โหหมัดกระแทกซ้ายครับคลำจมูกป้อยไปป้อยเลยครับลูกนี้ตามด้วยแข้งซ้ายอัดเข้าไปเต็มรักเลยครับ โอ้ขยับยังไงก็โดนครับอาเมียเฟซี่ปลายเท้าไปโดนกระจับ หวดเข้าไปโอ้โห พับ
The red corner.